เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในรายการสยามแคสเตอร์เกมเมอร์วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการปรับสีหน้าจอนะครับก็ไม่ค่อยเห็นคนสอนสักเท่าไหร่นะไอ้ทำแบบเนี้ย นะครับก็คือจะมาสอนเกี่ยวกับ การปรับให้สีของหน้าจอท่านนั้นสดขึ้นนะครับ ตอนนี้เห็นว่า ภาพหน้าจอของผมนั้นมันดูจืดๆนิดนึงนะ พอจะออกจืดๆนิดนึงนะครับ ที่ผมตั้งรูปหน้าจอเนี่ยจะให้ดูว่าสีเนี่ย มันอาจจะ จืดๆนิดนึงในการยังไม่ปรับนะยังไม่ปรับสีอาจจะดูจืดๆนิดนึงชื่นๆนะครับ ก็จะมาสอนปรับของทางการ์ดจอ NVIDIA นะครับถ้าเป็นค่ายแดงผมไม่รู้นะแต่ค่ายเขียวผมก็ลองไป ซนมัน <laughs> แล้วลองไปปรับนู่นปรับนี่ก็เจอนะครับว่าแล้วมันปรับยังไงด้วยเดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับ ก็คลิกขวานะครับ NVIDIA Control Panel นะผมก็เข้าไปแล้วนะครับ พอเข้ามานะครับให้เลือกหัวข้อนะฮะ อะไรเนี่ยตรงคำว่าอะไร Display นะใช่ไหมแล้วก็มาตรงคำสั่งที่2นะครับ อะไรวะ Desktop Color Setting นะฮะพอเข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะครับ ขยายนิดนึง นะครับพอมาก็จะเจอหน้านี้นะครับตอนแรกมันจะ ติ๊กอยู่ข้างบนนะครับให้มาติ๊กข้างล่างนะครับ เห็นว่า สีของหน้าจอเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับให้มาติ๊กข้างล่างนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ เปลี่ยนไปนิดนึงดูเข้มๆสีออกเข้มๆนะครับผมก็จะปรับความสว่างนะครับให้ออกสว่างนิดนึงนะครับ อันที่2ความไอ้นี่ครับก็ปรับเป็น50นะครับให้มันนี่ อันที่3แกมมานะครับก็คือไอ้นี่นะครับสว่างมากน้อยเป็นแค่ไหนนะครับผมจะเอาประมาณนี้แล้วกัน ไม่ต้องสว่างมากเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ77นะครับ แต่ จุดพีคเลยนะครับที่ผมจะให้ดูในวันนี้ก็คือหัวข้อนี้ครับ Apply the อะไรเนี่ยนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหมือนกัน <laughs> นะครับนี่ตรงนี้นี่เองนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นี่เองนะครับนี่ที่มันจะถ้าเกิดปรับลงหมดเนี่ยสีมันก็จะเป็นขาวดำนะครับ ถ้าเกิดเราปรับขึ้นสุดเลยเนี่ย ปึ๊บ สีมันก็จะสดแบบสุดๆนะครับ สดมากๆเลยนะฮะ โอเคนะครับ สดแบบมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็อะไร ก็จะเป็นการเปลี่ยนไอ้นี่นะ ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ปรับหรอกจริงๆก็ไม่ได้ปรับนะครับแล้วกด Apply ไป ผมยังไม่กดนะ เพราะว่า เดี๋ยวแม่งไอ้นี่เกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะช้านะครับ ผมก็ปรับขึ้นสุดเลยนะ ไอ้นี่ก็สีสดแล้วก็กด Apply นะครับ พี่ตัวนี้ คอมของท่านก็จะมีอรรถรสมากขึ้น หรือว่าใครจะไม่ชอบสดมากก็ ปรับลงนิดนึงก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 88 ก็ พอได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับสีของหน้าจอให้เข้มขึ้นนะครับก็มาสอนทริคดีกันเพียงเท่านี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะ ครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืม subscribe เนี่ยผมด้วยนะ บ๊ายบาย